สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อมาแล้วมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เกาหลีที่ พี่น้องรอคอยที่พี่น้องถ่ามาแล้วมาแล้วห้ามพลาดเด้อ มาเบิ่งกันเขามาเบิ่งกันเขามา เบิ่งมาติดตามมาเชียร์มาแชร์กันเด้อของเกาหลีมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก่อน เขาก็มาหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่มีหาหา บนเขาให้บนมา จับคู่เขาให้บนเขาให้วิ่งบนหากับเกตนะพี่น้องเนาะ ล่างเขาก็ให้วิ่งสี่กับเก้าของวันที่หนึ่งเกาหลีหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะหลุดหลายเที่ยวแล้วละ แต่ว่าก็สิมีผู้ยังถ้าติดตามถ้าเบิ่งถ้าเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถ้าติดตามถ้าเบิ่งกะ เข้ามาเบิ่งกันเด้อมาเบิ่งมาเห็นกันมาดูแลมา แชร์กันต่อไป เขาเคยเป็นแชมป์เขาก็มันหลุดมากกับธรรมดาเนาะพี่น้องมันเลขคำนวณเนาะ หลุดมากก็เป็นเคียงเลียงธรรมดาเอาวันนี้วันที่สิบหกมาแล้วเด้อ แต่เขาว่าท่านตัดโค้งมาเด้อพี่น้องเด้อเขาหัวตะปล่อยมากเขาว่าท่านกลมให้ แต่ผู้ขุนจิกลมให้ดอก กลมให้ เอาเอาให้ก็เขาเอากลมให้ก็เขาของเขาให้อยู่ จัดให้อยู่พี่น้องเอา เอาเด้อนี่เด้อเขาว่าท่านกลมมาแต่ว่าผู้คุมจิกลมเองเพราะว่ามัน เลขโค้งสุดท้ายเขาก็มาไกลๆกันนี่แหละพี่น้องเขาก็มาหาเทียดังเทียเขาก็อาจสิบ่ได้มา เขาก็บอกว่าท่านแน่ใจว่าจักสิได้มาบ่ได้มาเอ้าเขามาเบิ่งพี่น้องเขามาเบิ่ง นี่ละเที่ยวก้อนของเขาก็ได้เอาให้เห็นเนาะ วิ่งหากับเจ็ด จับคู่กับหาศูนย์หาสามหาสี่หาเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ดไอ้สามสามสี่ จับ สามตัวกับสามหาเจ็ดสามสี่ห้า ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดห้าเก้า อันนี้ล่างเขาให้วิ่ง วิ่งสี่กับเก้าเนาะพี่น้อง กะเขาจับคู่มาสามสี่ สี่เก้าศูนย์เก้า แปดเก้า คือว่าบ่บ่บ่เขาเนาะของเขาเนาะมันเพราะว่าเลขออกห้าสองกับห้าห้าเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งไม้เด้อพี่น้องเด้อเขามาไม้เขามาไม้บาดนี้มาเสียมาแช่คือเก่านั่นล่ะ เทียเขาเขาเขาเทียได้ดีๆผู้คุณก็นำมาฝากคือเก่าของหลานสาวเนาะ มันมาถึงมือผู้คุณเราก็ต้องให้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นเลขคำนวณเนาะก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมันมีเขาไม่หลุดเนาะธรรมดาเนาะ เอาก่อนอื่นก็เลขวิ่งบนของเขาก่อนเขาให้เลขวิ่งมา วิ่ง วิ่งบน ของวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อห้ามพลาดเขามาเบิ่ง วิ่งบนหา หากับหนึ่ง คือวิ่งบน หาหนึ่งวิ่งบน หาหนึ่งวิ่งบนเลยพี่น้อง วิ่งบนหาหนึ่งหลุดเอา หากับหนึ่งหลุดเอาเด้อพี่น้องเด้อ หลุด รูด จับคู่บาดนี้จับคู่ จับคู่มี หาศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าสี่แล้วก็ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สอง สี่สองเจ็ดหก เจ็ดหก นี่คือเลข บาดนี้เลขสามตัวพี่น้องสามตัวเขาให้มา เก้าห้า หนึ่ง ถ้ามีโค้งสุดท้ายมากก็สิให้มาอีกเด้อพี่น้องก็สิเอาให้เบิ่งอีกเด้อเขาให้มา อิสราเอลมีจัดมีซีรีอยู่ว่าท่านมาอยู่สิมามื้ออื่นก็บ่จักรอเบิ่งเด้อ ของอิสราเอล สองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่สอง ห้า สี่ สอง ยังอีกตัวหนึ่งสิเอามาขึ้นมาไว้เทิงเด้อพี่น้องเด้อ มันเต็มแล้วทางล่างมันจะไม่มีหม่องเขียน เลขล่าง ขึ้นมาไว้นำกลุ่มสองตัว เจ็ด สี่ หก อันนี้ของบนพี่น้อง ชุดบน ขีดปิดกันไว้ก่อน กันไว้ก่อน เอา เส้นใหญ่ๆนี่ละกันเลยเขากันเลยอ่า แรงเส้นใหญ่ๆนี่เขากันเออจังสิว่าสับสน เขากันเลย เอาเริ่มกลมเริ่มเด่นให้เนาะ เขาบอกกลมบ่เด่นมาให้ดอกพี่น้องแต่ว่าปู่ขุนสิกลมให้เด้อ คือมันตรงกันกับของปู่ขุนก็มี ตัวมันตรงกันนี่ละเอากลมให้เลย ตัวเด่นตัวดังของปู่ขุนคือตัวนี้มันมาตรงกันตัวเดียวปู่กลมเลยเขาบอกกลมกะยาเขา คือตัวนี้ กลมให้เลยจังสีละ ม้วนนี้ก็เป็นตัวกันตัวร่องละปล่อยเอากลมไปตัวเดียวหลดมันจังเบิ่งง่าย บัดนี้ลางพี่น้อง ลางวิ่งลางเด้อ อันนี้อันนี้ของบนโอ้ยเรื่องเขียนบนไว้ให้เบิ่งตัวละโอ้ยเนาะ บนเขียนบนก่อน บนได้นี่เด้อ ชุดบน นี่ลางพี่น้องลางมันลางเขียนไว้ เขาใส่บนลางมาเขาแยกให้โยว่าคือปูขุนปูขุนของปูขุนบนลางเลย บนลางน้ำกันเลยเอาวิ่ง เลขวิ่งลางของเขา วิ่ง ลางวิ่ง ลางวิ่งสองพี่น้อง สอง สองวิ่งลาง เบิ่งเด้อพิจารณาเบิ่งเด้อไปเขามาแล้วก็ได้ เขามาไล่มาแช่เนี่ยเพราะว่ามันตามได้เลขเมืองนอกมีสองของหลานสองอันนี่สองคนนี่ละ ของผู้อื่นบ่ทันมาอยู่ นี่เคยมากกับปล่อยมากกับบ่ปล่อยเขาปล่อยมาแล้วเขาบ่เข้าเขาก็เลยบ่ปล่อยมาเลย ลับๆเขาก็ได้ บัดนี้ จับคู่เด้อบัดนี้ล่างจับคู่ จับคู่ล่าง สองหนึ่ง สองหนึ่ง สองสาม สองสาม สองสามสองสี่ สองสี่ สองสี่ สองหก สองหก สองหกแล้วก็ สามสี่ นี่คือของเกาหลีของหลานสาวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ปล่อยให้เห็นสุเทียนนั่นแหละเขากับบ่ เขาบ่กลมเด่นมานี่เขาบ่กลมเขาบ่เน้นมาเที่ยวนี่ แต่ปูหังเน้นให้ซื่อๆ <coughs> เขาบ่เน้นมาจากโต มันตรงกับเลขปูขุนคือหาศูนย์ไหมพี่น้อง <coughs> ตัวเด่นปูขุนนำหาศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ผู้ใดโทรมาหาปูขุนเด้อผู้ใดมีเลขสิปล่อยก็บอกมา ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด ห้าแปด ห้าแปด ผู้ขุน <coughs> ด้วย เอามามาไปนี่ผู้ใดเขามา นั่นแหละก็มาไล่มาแซ่เด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วมาแล้วเกาหลีเก่ง เขาเคยเก่งละเขาก็ลุดไปหลายเที่ยวอยู่หลายรอบแล้วละเขาบ่เข้า แต่ว่าเขามาให้เบิ่งเนาะ มีผู้มักผู้ติดตามเขาอยู่กะ อาจจะมีผู้มักผู้ติดตามอยู่เนาะ มีผู้มักผู้ติดตามอยู่ กับบ่เขาก็ขอโทษขออภัยเนาะมันเป็นเลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะเอามาแล้วเด้อมาเบิ่งกันเขามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ เลข สาวเกาหลีหลานสาวส่งมาเด้อพี่น้องเด้อ สาวไปทำงานอยู่เมืองเกาหลีพุ่นละส่งมาเอา แคปหน้าจอแคปหน้าจอ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้กดไลค์กดแชร์ให้แน่อย่าข้ามโฆษณาผู้ขุนเด้อส่องหน่อยๆพอได้ค่า สมุดปากกาแน่ บ่ได้ หมื่นได้แสนคือเพิ่นดอกได้ร้อยกว่าๆนี่ล่ะเขามาเบิ่งหลายๆบอกกันมาเบิ่งหลายๆเด้อ ของเกาหลีมาแล้วห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาวันที่สิบหกมีนา ส่วนบนมีเขาให้วิ่งหา หลานสาวให้วิ่งหากับหนึ่ง จับคู่หาศูนย์หาหนึ่งหาสี่ สี่หนึ่งสี่สองเจ็ดหก สามตัวกะ เจ็ดสี่หก เก้าหาหนึ่ง สองหาศูนย์สี่หาหนึ่ง ห้าสี่สอง กลมเน้นกลมเด่นกับหาศูนย์พี่น้องเขา หลานบอกว่าบ่มีตัวเน้นดอกแต่ว่าปู่สิเน้นเองนะคือหาศูนย์มันตรงกันกับเลขปู่ก็เลยเน้นให้เลย กับสองหาศูนย์เด้อ ตัวกลมตัวเด่น เอาล่างบาดนี้ล่างวิ่งสอง รูดเลยเด้อรูดเลย ก็จับคู่กับสองหนึ่งสองสามสองสี่สองหกสามสี่ ก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องผู้ใดติดตามกะผู้ใดรอ ควายกะมาแล้วเด้อให้เห็นแล้วไม่เห็นแล้วพี่น้องกะ เขามากดไลค์กดแชร์เขามาติดตามเขามาแชร์บอกต่อเด้อเลขเกาหลีมาแล้วเลขเมียงนอก มีสุดเดียวนี่แหละที่เกาหลีดังๆมันติดกันมาหลายงวดอยู่แต่ว่าก็มาพักอยู่ระยะ เดี๋ยวนี้ละสองสามงวดมาแล้วพักแล้ว บ่แน่ก็อาจเที่ยวนี้อาจสิเขาเนาะของเขาเนาะ เขาก็สิเป็นหาศูนย์นะมันมักตัวเดียวกันกับของปูขุนอยู่ ปูขุนบอกคือว่ามันเป็นเลขจากเลขปูขุนนำมันหน้าปูเลยว่ามันสิอาจสิเขาเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนพิจารณาเบิ่งเด้อเอาไป จับไปจ่ายหาลอตเตอรี่กันยังยังคงเหลืออยู่ดอกเนาะลอตเตอรี่เนาะ พี่น้องเอาไปจับจ่ายลอตเตอรี่กันกับมื้อนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ลำลำรวยๆกันเด้อเงินทองบ่อึดบ่อยาก หอบเงินหอบเอาเงินเอาทองล้นกระเป๋าอังกระเป๋าเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน <coughs> ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดี